ถ้าผมจะบอกว่ามนุษย์เราเนี่ยไม่ได้เกิดมาพร้อมกับสติปัญญาและความสงบเสงี่ยมอย่างที่คิด แต่เราวิวัฒนาการมาจากฆาตกร นักวิทยาศาสตร์เนี่ยได้เจาะลึกลงไปในระบบพันธุกรรม จนรู้แล้วว่ากลุ่มคนที่มีพฤติกรรมก้าวร้าวรุนแรง โหดเหี้ยมเกินเบอร์เนี่ยมียีนตัวหนึ่งที่เรียกว่ายีนนักรบ อารยธรรมสุดกระหายเลือดจากบรรพบุรุษ ซึ่งมันก็คงไม่พ้นการส่งต่อมาตั้งแต่ยุคสมัยของ The Killer Ape ที่บอกว่ารากเหง้าของมนุษย์ เต็มไปด้วยความรุนแรง ความกระหายเลือด และการเอาชีวิตรอดแบบสุดขีด ใครที่คิดว่ามนุษย์เกิดมาเพื่อสันติ ฟังเรื่องนี้ให้ดี เพราะเราจะทำให้คุณเห็นอีกมุมมองที่มันอาจจะเปลี่ยนความคิดของคุณไปตลอดกาล เรามาเปิดผนึกทฤษฎีนี้ไปพร้อมๆกัน เรื่องราวที่ชวนให้สงสัย ทฤษฎีสมคบคิด และตำนานที่ยังหาคำตอบไม่ได้ มาร่วมตั้งคำถามและหาความจริงไปด้วยกัน สวัสดีครับ อยู่กับผมโค้ชเนมมันฟอย และคุณกำลังรับชม Nerd Theory The Killer Ape บรรพบุรุษกระหายเลือด